ถ้าคุณมีอาการท้องผูกเรื้อรังแบบนี้บ่อยครั้งกากอาหารที่ตกค้างในลำไส้ก่อให้เกิดสารพิษสะสมและเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อร่างกายและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเรง็งลำไส้1ใน5ของโรคมะเรง็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยในปัจจุบันลดภาวะเสี่ยงด้วยการดีถอดกากอาหารตกค้างในลำไส้ด้วยไฟโตว,วี ด้วยกระบวนการดักจับจากสารสกัดจากหญ้าแอลฟาฟาดักจับสารพิษในทางเดินอาหารอันเกิดจากอาหารทอดย่างไม่เกรียมและไขโตสานจะกางตัวออกเพื่อดักจับไขมันจากอาหารลดกากไขมันจากอาหารตกค้างในลำไส้ใส่เลี่ยมฮัดลอกค้าบเมื่อกาวที่หมักหมมในลำไส้ออกเป็นอุจจระซึ่งเป็นแหล่งสะสมสารพิษและต้นเหตุของกลิ่นกาย ขับออกมวลอุจจระที่รวบรวมจากการดักจับและลอกกาวภายใน8ชั่วโมงโดยจะทําการขับออกผ่านการขยับตัวอย่างเป็นธรรมชาติของลำไส้กำจัดคราบสารพิษมูกไขมันเน่าเมื่อก,กาวซากอาหารตกค้างออกจากลำไส้อย่างเป็นธรรมชาติไฟโตว,วีเปลี่ยนการขับถ่ายคัดขล่องให้ถ่ายคล่อง